ให้เสียงภาษาไทยโดยนัชยาพิชิ แซนช่วยทำอะไรให้หน่อยสิ
อีหยังวะ
เอานี่ไป นายจดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ
ทำไมล่ะ
เพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ไง
เออ นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ กูแก่กูแก่
นายวาดอะไรอยู่นะ
เออ ฉันไม่ได้วาดอะไรเลยนะ
โอ้ฉันนี่ตาดำเหลือเกินนะ
ไม่ เออเออ
โอ้โห ฉันนี่เซ็กซี่เหลือเกินนะ
เซน
มึงจะหยุดไหม
ฉันเคฉันไม่หยุดฉันก็ตายสิ สวัสดีจ้า พ่อทำอะไรอยู่น่ะ
พ่อกำลังทำงานนะลูก แซนนี่อะไรกันยาแล้วนะ
เฮ้ย
โครม เฮ้ยแซนเป็นอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย บริชันเลยวะริเชดฟดตูมทำไมลูกกูเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยไม่ แซนขอดูมือหน่อยสิ
เออ
เออจะเอ้ยปาเปรัสขอดูมือหน่อย
มือเล็กน่ารักจัง มือเล็กน่ารักดีนะพี่ชาย
แซนมีอะไรติดมือเด้อ มาแล้วหวังว่าจะไม่หรอกรำคาญที่แล้วนะก็ไม่มีอะไรดิ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มือฉันนี่แหละ เออฉันรู้สึกว่าคืนนี้ฉันจะขี้ข้องนะ เออเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้ยเกือบไปแล้วนั่นน่ะ <laughs> บรูม โอ้โห ฉันว่ามันไม่
เกือบนะมันใช่เลยล่ะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบ